สองสาม สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ สเต็กกระทะร้อน สาขาสอง แถวมอมอนอ วันนี้เราจะมามาร้านสเต็กแต่ไม่ได้กินสเต็ก
กินอะไร
กินข้าว
ข้าวอะไร
ข้าวหน้าหมูบูโกกิ นี่เมนู
อ๋อ
อันไหนวะ อันนี้ ข้าวหน้าหมูบูโกกิ
ใกล้ๆหน่อย
สภาพหนังหน้าเหมือนข้าวหน้าหมูปาปริก้า
โอ้
สีเหลือเกิน อีกเมนูหนึ่ง
คือ
บะหมี่เย็นหน้าหมูสับ คือการจะกินบะหมี่ให้เย็น บะหมี่เย็นให้เย็นจะต้องใส่น้ำแข็งด้วย
ใช่เหรอ
เออ ก็บะหมี่เย็นไง
จริงเหรอ
บะหมี่เย็นก็ต้องใส่น้ำแข็งสิไม่เย็นจะปะเต่า
อ้าวจะตบพี่เหรอเย่มาแล้วอันนี้คืออะไรหมูอะ
บะหมี่เย็น เย็นไหม
บะหมี่เย็น
โอ้โห ร้อน
อ้าวเหรอ
มานี่ดิบะหมี่เย็น
อ้าว
เต่า
กินไหม
อะไรวะ อันนี้ บะหมี่เย็นหน้าหมูสับ อันนี้คนกิน หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ข้าวหน้าหมูบูโกกิ หน้าตาคนกินไม่ต้องเห็นหรอก
แอบชิม
ชิม สภาพ
ปรับตกมันร้อน
หมูไม่เห็น อร่อยไหม โออิชิเดสกะ
I love you, but I gotta shout when you're out of line. I love you, but I gotta kick you from the behind. Pick up the phone while you still got time. Maybe one day.